สวัสดีครับวันนี้ขออนุญาตรีวิวองค์พระสีวลีเนื้อทองเหลืองพ่นทองนะครับ ขนาด 20 นิ้วนะครับ20 นิ้วคือวัดรอบเศียรท่านนะครับได้ 20 นิ้วนะครับผมพระยืนนะครับ นิยมวัดรอบเศียรนะครับขนาดของท่านนะครับ วัดรอบเศียรได้ 20 นิ้วนะครับองค์นี้เป็นองค์ที่สวยสดงดงามมากนะครับ แล้วก็ความสูงนั้นจากฐานถึงบนสุดนะครับได้160 เซนนะครับเป็นองค์พระศิวลีที่ไม่เล็กไม่ใหญ่สำหรับท่านที่ มีกำลังศรัทธา พอปานกลางนะครับองค์พระศิวลีนี้ไปสร้างฐานขึ้นอีกประมาณสัก60 เซนเนี่ยก็เด่นสง่าเลยนะครับ ครับองค์นี้เป็นองค์จริงนะครับเป็นบล็อกจริงของโรงหล่อเราเลยนะครับเป็นพิมพ์ที่ว่าเรียกว่าสวยที่สุดขององค์พระขนาดเล็กนะครับ เพราะว่า พิมพ์ท่านหน้ายิ้มอิ่มนะครับเห็นแล้วก็อิ่มบุญนะครับสำหรับให้พี่น้องพุทธศาสนิกชนมากราบสักการะขอโชคขอลาภขอพร นะครับเพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับการถวายพระศรีวลีนั้นถือว่าเป็นการแก้เคล็ดนะครับเรื่องโชคลาภนะครับคนที่มี ความขัดข้องหมองทางเงินทองอะไรต่างๆนะครับเงินทอง ไม่ค่อย เดินสะดวกนะครับก็นิยม ถวายพระศรีวลีนะครับแก้เคล็ดเพราะว่าท่านมีชื่อเป็นเอตทัคคะในด้านโชคลาภนะครับพระพุทธเจ้าท่านตั้ง ฉายาให้ว่าพระศรีวลีเนี่ยท่านชอบอยู่ป่าแล้วก็เป็นไปทางไหนนะครับเดินทางไปที่ไหนท่าน คนที่มีโอกาสได้กราบสักการะท่านเนี่ยนะครับมีแต่โชคแต่ลาภนะครับมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองเพราะฉะนั้นก็เป็นความเชื่อที่ นิยมกันมาตั้งแต่ 2,500 กว่าปีนะครับ ถึงในปัจจุบันนี้นะครับ ในสังคมไทยเราพี่น้องพุทธศาสนิกชนนะครับการได้สร้างองค์พระเนี่ยก็ถือว่าเป็นมงคลอันสูงสุดของชีวิตแล้วนะครับส่วนเรื่องปาฏิหาริย์ส่วนเรื่องความ โชคดีมีชัยนั้นก็อยู่ที่การประพฤติปฏิบัติของเราที่ มุ่งมั่นตั้งมั่นอยู่ในบุญในกุศลนะครับเพราะฉะนั้น จึงฝาก องค์พระศรีวลีองค์นี้นะครับเป็นเนื้อทองเหลืองพ่นทองขนาดหน้าตักขนาดความสูง160 เซนหรือว่า ขนาด20 นิ้วนะครับมีไม้เท้าพญานาคนะครับเนี่ยให้เห็นองค์จริงเลยสำหรับท่านที่อยากสร้างพระศรีวลีโดยไม่ต้องลำบากในการเดินทางไปนะครับอยู่ต่างจังหวัดก็สามารถตัดสินใจได้เลยว่าเนี่ยรีวิวองค์จริงนะครับจะเป็นองค์อื่นไปไม่ได้ถ้าทางร้านเอาบล็อกองค์อื่นให้ที่ไม่ตรงตามปกนี้ท่านไม่ต้องรับเลยนะครับเพราะฉะนั้นเราการันตีนะครับส่งทั่วประเทศนะครับแล้วก็แกะสลักชื่อเจ้าภาพให้ฟรีนะครับจัดส่งเนี่ย ทางเรารับประกันนะครับไม่ให้มี ริ้วรอยหรือว่าร่องรอยต่างๆที่เป็นตำหนินะครับ องค์พระสีวลีนี่เป็นเนื้อทองเหลืองพ่นทองอยู่กลางแจ้งก็ได้อยู่ในร่มก็ได้นะครับ เพราะว่าเป็นวัสดุทองเหลืองแล้วก็ พ่นสีทองนะครับ ซึ่งจะทำให้ทนทานทนแดดทนฝนนะครับ ครับเดี๋ยวจะให้คนมายืนเทียบว่าสูง 160 เซนนั้นประมาณไหนนะครับเจ้าหน้าที่เรายืนให้ ท่านผู้ชมได้ชมหน่อยครับว่า คนสูงนะครับ 160 เซนนะครับพระองค์พระสีวลีก็สูง 160 เซนเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวหันข้างหลังมานะครับให้ดูให้เห็นด้านหลังหน่อยนะครับว่ามีถุงย่ามนะครับ ถุงย่ามนี่ก็ สื่อถึงเคล็ดลับของความกระเป๋าเงินกระเป๋าทองกระเป๋าตังค์นะครับ คือถวายพระสีวลีเนี่ยเหมือนได้ถวายบาตรเหมือนได้ถวายถุงย่ามเหมือนได้ถวายกาน้ำร้อนเหมือนได้กดทุลงกดพระธุดงค์นะครับ คือครบหมดเลยนะครับ นี่คือด้านหลังนะครับ ด้านหลังเนี่ยนะครับโรงหล่อของเรายังใส่ใจเรื่องความพริ้วของจีวรนะครับ เป็นความริ้วรอยของจีวรเนี่ยงดงามอ่อนช้อยนะครับ เห็นไหมครับ ความอ่อนช้อยนะครับเห็นนี่เป็นเนื้อทองเหลืองนะครับทำยากมากเลยนะครับ การจะทำทองเหลืองให้พริ้วอ่อนช้อยแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นก็อยากให้ท่านเห็นองค์รีวิวจริง ๆ ทั้งครบทุกด้านนะครับ ด้านหน้าด้านหลังนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ อย่าลืมติดตาม ของร้านบุญสังฆภัณฑ์ด้วยนะครับ และก็อาหารหน้าท่านมาครับ ครับองค์พระสีวลีองค์นี้นะครับ ถ้าท่านสนใจที่อยากจะสร้างพระสีวลีนะครับ กับร้านบุญสังฆภัณฑ์ให้ท่านสบายใจได้นะครับ ใส่ใจทุกรายละเอียดนะครับ แกะสลักชื่อเจ้าภาพให้ท่านฟรีนะครับ รวมทั้งการใส่ใจในการจัดส่งอะไรต่างๆนะครับ ครับท่านโทรเข้ามาสอบถามเรื่องราคานะครับ ราคาเนี่ยณปี 2564 เนี่ยบอกไว้เลยว่าราคาอยู่ที่ 22,000 นะครับ อันนี้เป็นเนื้อทองเหลืองนะครับ ราคานี้นะครับ ส่วนปีต่อไปนั่นต้องขออนุญาตให้ท่านโทรเข้ามาสอบถามนะครับ เพราะว่าทองเหลืองนั้นก็ขึ้นอยู่ตลอดนะครับ ขึ้นอยู่ตลอด ท่านโทรเข้ามาสอบถามหรือว่าแอดไลน์เข้ามาได้นะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ แล้วก็ให้รายละเอียดข้อมูลไปเบื้องต้นแล้ว ให้ท่านดูภาพ ชัดๆนะครับ เห็นไหมครับว่าจีวรพลิ้วสวยงดงามอิ่มบุญนะครับ และพญานาคก็สวยด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ได้ถวายพระสีวลีองค์หนึ่งนั้นเท่ากับครบหมดเลยอัฐบริขาร8นะครับ ขอบคุณครับ